ค่ะวันนี้นะคะเปิ้ลจะพามาเยี่ยมชมที่ดินนะคะพิกัดคลอง 22 องครักษ์จังหวัดนครนายกนะคะตั้งแต่แปลงโซน A ค่ะตอนนี้จะเริ่มจาก A22 นะคะ A22 นะคะ403 ตารางวาเนี่ยค่ะแปลงโซน A นะคะ A22 นะคะ เปิ้ลจะเริ่มรีวิวจากแปลง A22 เนี่ยค่ะถนนนี้ก็คือกว้างประมาณ 8 เมตรนะคะถนนนะคะถนนระหว่างแปลงที่ดิน A และแปลงที่ดิน B นะคะเนี่ยค่ะตรงสีแดงๆนี่ก็คือโซน A หมดเลยนะคะโซน A ค่ะ ถนน 8 เมตรค่ะถนนของเรานะคะยาวนะคะตั้งแต่หน้าแปลงที่ดินไปดันยันท้ายแปลงที่ดินก็ประมาณ1กิโลครึ่งนะคะ1กิโลครึ่งหรือ 1,500 เมตรนะคะเนี่ยค่ะทะลุจากด้านหน้าไปถึงด้านหลังแปลงที่ดินเลยนะคะตอนนี้ก็มาถึง A20 A นี่ A21 นะคะ A21 404 ค่ะ A21 404 นะคะซึ่งเราจะทำการเปิดจองนะคะวันเสาร์นะคะที่ 3 เมษายนนี้นะคะตั้งแต่เวลา 9 โมงนะคะแล้วก็นะคะวันที่ 1 ที่ 2 เราจะให้เข้าชมที่ดินได้นะคะเราจะเริ่มต้นกันที่ตารางวาละ 1,500 บาทเท่านั้นเองนะคะแปลงละ 600,000 บาทนะคะถูกกว่านี้ไม่มีอีกแล้วค่ะซื้อสดโฉนดพร้อมโอนนะคะซื้อผ่อนก็ผ่อนกันไปยาวๆเลยนะคะ 3-5 ปีนะคะผ่อนกับเจ้าของโดยตรงนะคะมีการทำสัญญาที่ถูกต้องนะคะเมื่อท่านวางเงินดาวน์และทำสัญญาเรียบร้อยแล้วนะคะท่านก็สามารถเข้าใช้ประโยชน์ในที่ดินได้เลยค่ะไม่ว่าท่านจะมาถมดินนะคะปลูกผักเลี้ยงปลาลงพืชผลทางการเกษตรได้เลยนะคะตรงนี้ A20 นะคะ A20 นะคะ ตรงนี้นะคะจะอยู่ใกล้แม่น้ำนครนายกนะคะ กรมชลประทานที่นี่เขาจะมีการบริหารจัดการน้ำนะคะน้ำจะไหลมาจากแม่น้ำนครนายกนะคะมาลงที่คลอง22นะคะคลอง22ก็เขาจะมีการบริหารจัดการน้ำนะคะโดยมีประตูระบายน้ำนะคะทั้งหน้าฝนหน้าแล้งนะคะสำหรับตรงนี้นะคะท่านจะมีน้ำใช้ทั้งปีนะคะจังหวัดนครนายกก็ทราบอยู่แล้วค่ะไม่ไกลจากกรุงเทพค่ะเป็นเมืองแหล่งท่องเที่ยวนะคะแล้วก็เป็นแหล่งของผลไม้นะคะแล้วก็มีโครงการที่จะสร้างถนนวงแหวนรอบที่3นะคะทางด่วนสายใหม่นะคะฉลองรัฐนครนายกนะคะสระบุรีก็จะมาผ่านตรงเส้นนอยทางหลวงชนบทนย 3001 องครักษ์นะคะตรงนี้ A19 ค่ะ A19 405 ตารางวานะคะ A19 นะคะ เนี่ยค่ะแล้วก็ พื้นที่ในจังหวัดนครนายกนะคะเหมาะที่ทำอะไรคะเหมาะไว้ซื้อเก็บเก็งกำไรค่ะนะคะทำบ้านแนวสวนเกษตรนะคะโคกหนองนาโมเดลนะคะเนี่ยค่ะเหมาะมากๆเลยนะคะซื้อเก็บไว้ก่อนค่ะเก็บไว้นะคะรอความเจริญเข้ามาถึงนะคะถ้าความเจริญเข้ามาถึงราคานี้ไม่ได้แล้วนะคะสำหรับที่ดินแปลงนี้นะคะอันนี้เราให้ท่าน ในราคาที่ถูกที่สุดโปรโมชั่นวันเดียวค่ะ 3 เมษายนเท่านั้นค่ะ 9 โมงถึง 16.00 น.เท่านั้นนะคะ ราคานี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็จะขึ้นมาเป็นตารางวาเพิ่มอีกแปลงละตารางวาละ 500 บาทนะคะ เนี่ยค่ะ ตอนนี้เปิ้ลมารีวิวสดๆอยู่หน้าแปลงนะคะ ไฟฟ้านะคะ ผ่านหน้าแปลงที่ดินหลังแปลงที่ดินเรียบร้อยแล้วค่ะ กลางแปลงที่ดินยังไม่มีนะคะ ถนนเป็นลาดยางทั้งหน้าแปลงที่ดินและหลังแปลงที่ดินนะคะ ติดคลองส่งน้ำนะคะท่อประปานะคะ ก็มาถึงที่โซน ด้านหลังโซน E แล้วค่ะ ด้านหลังโซน E แล้วนะคะ แปลงโซน E นะคะ ท่อประปานะคะ การต่อขยายเข้ามาก็ไม่ไกลนะคะ เหมาะมากนะคะ ซื้อเก็บไว้เก็งกำไรนะคะ ตรงนี้นะคะ ตอนนี้เปิ้ลเดินมาถึงที่ A17 แล้วนะคะ ตรงนี้ A17 นะคะ เนี่ยค่ะ A17 นะคะ ตอนนี้เปิ้ลมารีวิวสดๆอยู่ที่หน้าแปลงโซน A นะคะ ห่างจากถนนซีเลนนะคะ เพียงแค่ 2 กิโลเมตรนะคะ เข้าออกได้หลายเส้นทางค่ะ ท่านจะมาทางเส้นรังสิตนครนายกก็ได้ค่ะ มาเลี้ยวขวาตรงแยกองครักษ์นะคะ ทางหลวงชนบทนย3001นะคะ แล้วก็เข้ามาอีกประมาณ 6 กิโลก็จะถึงอย่างที่ดินของเรานะคะ หรือท่านจะมาทางเส้นลำลูกกาก็ได้ค่ะ มาผ่านตรงคลอง16ค่ะ แล้วก็เลี้ยวขวามาทางบางน้ำเปรี้ยวนะคะ แล้วก็มาเลี้ยวซ้ายที่องครักษ์นะคะ ก็จะมาอย่างที่ดินของเราได้เช่นกันค่ะ เข้าออกได้หลายเส้นทางค่ะ การเดินทางสะดวกสบายค่ะ เนี่ยค่ะ ตอนนี้คือ A16 นะคะ 406 ตารางวานะคะ A16 นะคะ ตอนนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ถูกแบบนี้ไม่มีอีกแล้วนะคะ อนาคตซื้อไว้เก็บเก็งกำไรเลยค่ะ อนาคตเห็นค่ะนะคะสำหรับถ้าความเจริญมาถึงนะคะสำหรับที่ดินตรงนี้นะคะ ราคานี้หาไม่ได้ง่ายๆแล้วนะคะ ถูกมากๆถูกมากเปิ้ลขอบอกนะคะ แล้วก็แถมถูกไม่พอผ่อนได้ด้วยนะคะ รีบทักเปิ้ลมาเลยนะคะ เพจขายที่ดิน Facebook เปิ้ลนักขนันค่ะ 0902758309